สบายดีพี่น้อง ตอนเช้าพี่น้อง
สวัสดีปะลุง
ตานางจนตูบพี่น้องเอ้ย เมื่อนี้เป็นวันที่นางกลับบ้านแล้วพี่น้องนางก็แต่งตัวแล้วเรียบร้อยแล้ว บอกป้าลุงนะแม่ป้าลุงเมื่อกันเด้อ
หายังบ่ทันอยากมือ
เอา
หายังบ่ทันได้เบอร์
บ่ทันได้เมื่อก็จักหน่อยก็เมื่อไอ้น่ะก็บอกไว้แต่ว่าตอนสิเมื่อนะจึงสิได้บอก
ความถ่ายคลิปเลยเนาะ
อืม
ว่าอะไรกันแล้ว
ปะลุงมือกันเด้อ
อืม
บางเรื่องเรื่องเลย คุณบ่จังอยากว่า
เออมันขึ้นรถคุณจังว้าว
อืมเพิ่นสิถาไปขึ้นรถจังว่าโอ้
ถ่ายเอา
สังเกตตาน้องดาวพี่น้องอีน้อยเด้บ่ได้เมื่อบอกป้าลุงถาม
เนี่ย
อ่ะสบายดีป้าลุงนะแม่ลูก
ไว้ไปลุง
เฮิงบ่ได้บังคับสิเมื่อบอกป้าลุงนะแม่
เมื่อเดอะเมื่อน้ำไปช่วย
เออน้องอีน้อยก็เมื่อพี่น้องแต่ว่าเมื่อนำไปซุยพุ่นน่ะบัดไปซุยเมื่อเยี่ยมไอ้ดาวพุ่นแหละเพิ่นสิเมื่อนำแต่ว่าตอนนี้ยังบ่ได้เมื่อแม่นบ่อืม
อีมาบ่ายเฮ้อ
อันนี้ก็สิเป็นผู้มาเอาน้องดาวพี่น้อง
มาไปแอวเขาเด้อ
เอ้ยมงเพิ่น
ป้าหาไห้เด้อป้าน่ะ
แซ่บบ่
เออ กินไปนอนนะพันแม่บ่ เออเลยไปนอนน้ำป่า
อันนี้ลูกไผ่ไม่ใหญ่เงิง
ไปหาสอเขาน่ะเนาะ
เซ็กซี่ มีใหญ่เขียวมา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 เบิ่งร้านสิเมื่อบ่
สบายดีพี่น้องเอ้ย
อืม
มาหาหลานสาวสิมื้อ
อืม
หลานสาวเอาดาวสิมื้อป่า ป่าน้องอาเต้แล้วเนาะ คืนนี่ คืนดาวดาวอีกคืน
<laughs> เป็นสาวแล้วนะพี่น้องผมผมเบิ่มผมเบิ่ม
มาบัดยันได้พัวติดก้นมาอยู่เบิ่งทรง
<laughs> เพิ่นว่าดาวดาวใช่ปะ
เออดาวดาวเพิ่นว่าจะเป็นบ่านอน
เออ เออ
เออ อืม
หาไผ่
น้องดาวเตรียมเครื่อง เพราะว่าเอารถจักรมาพี่น้อง ด่านรถโดยสารมันก็บ่ทันเปิดเลยเอาเครื่องเมื่อบ่เบิดกระสอบดาวเทียมตัวนั้นก็ยังอยู่ ยังเอาเมื่อบ่เบิด อีน้อยถามเมื่อพ่อไปซุยบ่ลูกอ่ะแต่ติ๊บข่าวนะว่ามันแห้งบ่ล่ะฮะ กินข้าวแต่เช้าแต่เช้าแท้ๆสองกระทงมีหมักนาวเนี่ยเพิ่นเก็บเมื่อ ตอนนี้กำลังเริ่มย้ายข้าวของลงเฮือนแล้วพี่น้อง น้องอีเป็นผู้ช่วย
มีกระเต้วโม่ยอีโม่ยพร้อม
บนโต๊ะเด้อ แต่สิโต๊ะไปอยู่มูลบ้านเด้อ
ตอนนั้นเอาขึ้นทางทาง ปะว่านตอนนั้นเอาขึ้น มีแล้ว อืม รุ่นนี้ก็มี <laughs> ตัวนี้ก็เอาไว้ข้างหลังน้ำกัน
อันนี้อันกระจอกกระจอกยากกลางเมื่อเรียน
ใส่นี่เด่น นี่ยังใส่ได้
อันนี้เนี่ยผู้มาเอาเพิ่นพี่น้องเนี่ยผู้สิพามาส่ง
อืมเกิดตัวไม่ชาติจะปีละ อืมมากับนางนี่คุณมองกับนางนี่
ใช่
น้องเอ๋ยเห็นนางดาวเป็นครั้งสุดท้ายแล้วบัดนี้คันว่ารอถาผู้แหละ สาวซุยมีโอกาสแหละสิไปเยี่ยมเพิ่นดำหน้าแล้วผู้ละพี่น้อง จังสิเมื่อหาเพิ่น
อืม
เมื่อบัดนี้เจ้าว่ามีสามีแล้วบ่จัก
โอ้ยจะว่าในนั้นได้กินน้ำก็ได้บ่
อืมแต่งแบบนี้ละงามเนาะพี่น้อง อย่าคือบ่แม่นน้องดาวคนเดิม หันมาดู อืมตากระตูพี่น้องเอ้ย เธองามนะพี่น้องเอ้ยเธอบ่ได้ขี้ร้ายได้นี่ บอกป้าลุงนะแม่ว่ามันเมื่อสิบอกนุ
อย่างแทงขี่รถ
โอ้ยไปขี่รถมันกับบ่ทันเลยลูก
เมื่อกันเด้อปะลุง
เออลูกดาวสิเมื่อป้าเลยเด้อ
ลูกดาวที่เมื่อปะแล้วเด้อปะลุง
อืม
เออ
เมื่อแล้ว
เออ
ต่อปีกต่อปีก บินมาเลย เอา
ส่งกับตัวนึงอยู่ใส่กอ ส่งกับตัวนึงอยู่ใส่วะ
คันที่ลี่มาหามาดำหน้าบ่เพื่อเขามากะยากเคิงหาเอาเท่าเคิงโผมันหันมามันนุ่มกัน เด้อ
นึกตัวนางนี่
ชวนลูกไผ่มีเงึ่งนะบ่ได้เมื่อพี่น้อง
เออ
ใครบ่รู้ตาบ่รู้ ส่งกันยังอยู่บ่
มันก็ใส่
อ๋อนะ
อย่างอยู่
ชมยิ้มนะซื้อชมแบบนี้
เมื่อป้า
ที่หนังทั้งแม่วันนี้ดาวที่หนังทั้งตีนมันบอก
อ่ะขึ้นก้อนแล้วก็จังขึ้น
เมื่อฮอดนะ ให้รีบโทรหาเด้อมงเด้อ เกาะเด้อเด้อ
เวอร์ป้าอีน้อย เวอร์
เจ้าเรียกที่มือเนาะอีนี่เข้ามือให้ลูลาขี่รถใหญ่
อืม
เอาเวอร์เห็นอย่างว่า
ชิบล้อผลเท่าเมื่อนะเนาะ
ขี่รถใหญ่ลูลา
อ่ะบายบายนะแม่สิเมื่อละบาทนี่บายบายป้าลุง
อ้าย นางลาย อืม เมื่อก็เด้อไปลุง
เอ้าเมื่อแล้วพี่น้องไปวัง
เมื่อก็เริ่มแพ้
ๆเมื่อแล้วพี่น้องหลังจากน้องดาวเมื่อหันมาเบิกทางนี้ ห่วย อันนี้เป็นพี่ซังอันนี้บังคับสบายดีป่าลุงแล้วลูก
ใช่ ลุง
บังคับบ่ได้เมื่อบ่ บังคับสิถามเมื่อพร้อมไผ
หาบอกลุง
ถามเมื่อพาพร้อมไผก็
ถ้าไปยุ้ย
พร้อมไปซุย โอ้ยดิ้นเด็ดๆไอ้ชักแค่ บ่ได้เมื่อซ้ำถ้าเมื่อพร้อมไปซุยดำหน้าแล้วจังเมื่อบางคำนะเมื่อเยี่ยมเมื่อดาวแล้วก็จังมาใหม่เนาะ มาหาแม่เงิงเนาะ <coughs> ทางดังกึดๆอยู่พี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้อง บ่มีผู้อยู่น้ำน้องเต้บัดนี้ เมื่อแล้วพี่น้องเมื่อแล้ว
สวัสดีพี่น้อง เก่าพี่น้อง
จะกินฮอดน้องดาวอยู่บ่
น้อยหนึ่งพี่น้องเลย กินฮอดลายอยู่ครับ ไม่ได้เขาอยากเอาเมื่อเอาเมื่อ บ่ได้เห็นแขวจกน้องอีกแล้วบาดนี้พี่น้องเลย
มีแล้วเนาะน้องดาวแค่มาจกบ่มีอีกแล้วบัดนี้เนาะ
อืม เห็นแต่อีวัวใหญ่บาดนี้พี่น้องเลย
กันอีหัวใหญ่เมื่อยอีเด้
บ่เห็นหยังเลย <laughs> เอ๊ะ
คลิปนี้เป็นคลิปเห็นน้องดาวครั้งสุดท้ายเด้อพี่น้อง คันบ่ล่อดำหน้าแล้วพุ่นละ มีโอกาสจังสิเมื่อไปเยี่ยมเพิ่น เมื่อวังๆแล้วพี่น้องเอ้ย น้องดาวประเจิดเฮา บ่มีผู้ไปหาหน่อไม้เป็นหมู่แล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ น้องดาวก็เมื่อ
เฝ้ายังก่อน
พระเจ้าถ่ายที่รถไทยตัว
ไป มันก็เขาพา
พี่น้องเอ้ย มาฮอนี่กะ เสียลาพ่อแม่พี่น้องแล้วพี่น้องพอกันคลิปหนาเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีไม่แห้งสุขุสุคนขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อพี่น้อง ที่ก็ให้กำลังใจมาโดยตลอดถ้ามีโอกาสสิพาไปเยี่ยมน้องดาวเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องถามเข้ามาว่าไกลบ่บ้านน้องดาวไกลแห้งพี่น้อง สบายดีเด้อพี่น้อง